สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวสวนบังอาร์ตนะครับ พิกัดที่หนองแดนนะครับ ใกล้ๆอุทยานคลองวังเจ้านะครับ นะแปลงนี้นะครับ ก็ทำสาร ประมาณต้นเดือนมีนานะครับ ประมาณวันที่ 10 มีนา 2568 นะครับ แปลงนี้ ต้นฤดูกาลนะครับ ฝั่งนี้แตกล้านนะครับ แปลงนี้แตกล้านแล้ว ก็ดูแล ด้วยปุ๋ยกิฟฟารีน 100% เลยนะครับ แปลงนี้ แล้วก็ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนเป็นปีแรกด้วยนะ ดู สูตรสุดท้ายฉีดไปได้ 7 วันนะครับ แบบขึ้นเบอร์โบบึบบับ นี่สวนลำไย บังอาทนะครับ วันนี้ เก็บวันแรกนะครับ เก็บวันแรกลำไยประมาณ จำนวนต้นเนี่ย300 ต้นนะครับ ประมาณ 300 ต้น เราดูขนาดต้นนะครับ ขนาดต้นก็จะประมาณนี้เลย ขนาดต้น โน่นเจ้าของสวน กำลังคุยกับหัวรถ นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย แปลงแรกของฤดูกาลนะครับ ในโซนนี้ ดูลูกแบบ ลูกเริ่มเทิมเลยนะ ลูกเริ่มเทิมเลย ต้องบอกว่า บังอาร์ตดูแลสวนได้แบบดีมากเลย ลำไยสวยมาก ต้นสวยมาก แล้วดู ใบเขานะ ใบเขายังเขียว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ การเก็บลำไยด้วยนะ ลูกโบโบ้ทั้งนั้นเลยนะ ลูกโบโบ้ทั้งนั้นเลย ดูดิ
น่าจะใช่ของแกแหละแกมองอ่านี่แกเดิน
สองลูกเต็มฝ่ามือ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในสวนกันนะครับ
คันหนึ่งแล้วก็เอาหน้าหกไปวางอะ เพราะมันแปลง50 ไร่แปลงนู้นแปลงใหญ่
ครับ มาดูบรรยากาศการเก็บ โอ้โห กิ่งนี้ขาดลงมาเนี่ย น่าจะมัน5 โล นี่นะ นี่ครับ ก็ ลงตะกร้าขาว สีสวยมากเลย เนี่ยครับ ความงาม ลำไยหลังจากฉีดสูตรสุดท้ายไปนะครับ ฤทธิ์ของ 6 20 30 ปุ๋ยเกล็ดกิฟฟารีนนะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงเช้านะครับนี่บางกลุ่มก็ทำได้แบบกี่ตะกร้าแล้วเนี่ย2 4 6 8 8แล้วนะนี่ คู่นี้8ตะกร้าลำไยเก็บง่ายมากนะครับเนี่ย สีแบบ สวยเหลือง ครับ
เพราะนี่ก็สั่งเอาสุดลำอย่างเดียวเพราะบางที
ยังสวย
ถ้ายาวๆปลายนู่นแล้วก็เหมือนแค่ละลำเดียวอะ
นี่บังอาร์ตครับนี่เจ้าของสวน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ ลำไยสวยมากครับ ดูแลดีมากๆครับ ยังหนักอ่ะ อันนี้กิโลคิดว่า
3 4
กิโล
3 ถึง 4 โลได้นะ
สองพวงนะอันนี้สองพวง หากิโลกัน หากิโลกันเรามาพิสูจน์กันว่า นี่นะสองพวงเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะ ชั่งทีละพวงนะ พวงแรกก่อน กิโล พวงนี้ โล4สองพวง สองพวง3 โล พอดีเลย อย่างหนักอ่ะ อันนี้ยังไม่ใหญ่สุดนะเนี่ยมีพวงใหญ่กว่านี้ ครับก็เป็นผลงาน จากปุ๋ยกิฟฟารีนเลยนะครับเนี่ย 100% แปลงนี้ก็แตกล้านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีจำนวนต้นทั้งหมด300ต้นนะครับเนี่ย ต้นก็ไซส์ ก็ไม่ถือว่าทรงพุ่มใหญ่มากนะครับ ทรงพุ่ม กำลังสวยกำลังพอดีเลย300ต้น1 ล้านบาทนะครับ แปลงนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอกกั๊กนี่เขายาตรงนี้ก็กั๊กบอกไม่หมดอีกเราก็
ดกแบบสวยจัดเลย แบบพวงเป็นปั้นเป็นปั้นเหมือนพวงองุ่นเลยครับเนี่ย